สบายดีสบาย
สวัสดี
เฮ็ดอีหยังอันนี้ฮะ
อันนั้นเฮ็ดกินอันเตรียมกินตอนแรกสิอันนั้นเด้เขาสิกินไอ้นะเขาเอิ้นว่าปีใหม่นะเขาดาวพอดี
อืม เนื่องในโอกาสปีใหม่บ่อืม
เนื่องในโอกาสปีใหม่ เตรียมตัวแล้วเขาไปตลาดตะเวนนี่พูน
มื้อแรกนี่ปาร์ตี้เบิดคืนเนาะอืม
ไปแล้วก็ซื้อมา สอดแจ้งพุ่นแหละ
ปาโธ่
มีไม้มีตู้ข้างในได้ผู้พุ่นได้หนักห้องนะอยู่ตั้งพุ่นได้อันนี้
เตรียมพร้อมทุกอย่างเลยเนาะ
เออ อันนี้น่ะเป็น
สบายดีสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดทุกผู้ทุกคนบ่ว่าจะเป็นฝั่งไทยฝั่งลาวและต่างประเทศนำเด้อมื้อนี้มาพบกับช่อง YouTube บ่าวแอน Studio อีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะซึ่งมื้อนี้ก็ได้อยู่ที่บ้านสมสนุกเนาะบ้านสาวไลนี่แหละคันว่าก็ได้เนื่องในโอกาสปีใหม่เนาะบ่าวแอนก็สิได้พาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี มาเบิ่งว่าสาวไลเฮ็ดกินหยังปีใหม่นี้เพราะว่าเพิ่นพักงานประมาณ สามสี่ มื้อนี่แหละ เพิ่นก็ได้ถือโอกาสจัดปีใหม่เพราะว่ามื้อนี้วันที่สามสิบเอ็ดเนาะ บ่าวแอนก็ยังบ่ฮู้จักดอกว่าเพิ่นสิเฮ็ดหยัง ว่าซั่นบ่าวแอนก็สิได้พาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดทุกผู้ทุกคนไปรับชมพร้อมกันเนาะว่าสาวไลน่ะทุกคนยังจำเพิ่นได้หรือบ่ไปไปกันเลยพี่น้อง อะไร
สบายดี
เอ
ล้างผัก
อ ล้างผักเฮ็ดหยังอันนี้ฮะ
เตรียมสิกินมื้อแลงนี่แหละเฮ็ดอีหยังวะ ก็เขาน่ะสาวชวนมากินเขาสิกินมื้อแลงเขาเอิ้นอะไร
เนื่องในโอกาสหยัง
อันคริสต์มาส
วันคริสต์มาสเออบ่แม่นบ่เนื่องในโอกาสปีใหม่
เออเออเหม็นบ่ว่าเขาเอิ้นปีใหม่เด้เนาะ
ปีใหม่เนาะวันที่สามสิบเอ็ด
ปีใหม่เนาะของเราเนาะอืมคนไทยเขาเขาประเทศนะเขาเอิ้นคริสต์มาส
ทุกคนก็ยังน่าจะจำได้เนาะว่าผู้หญิงคนนี้เป็นไผ <laughs> สาวไลเนาะ
ล้างผักทำหน้าที่ล้างผักได้ไหมได้
สิจัดปาร์ตี้บ่มื้อแลงเนี่ย
แม่นสิกินมื้อแลงกิน
อืม
กินอยู่นี่เด้นี่
ได้หยังกินฮะ
ก็ไปตลาดมื้อเว้นนี่ค่ะซื้ออัน ซื้อซื้อปลาซื้อหลายอย่างเขาสิเฮ็ดเมี่ยงแล้วก็สิกินเผาปลามื้อแลงค่ะแต่แต่บ่ฮู้ว่าสิอยู่ได้ฮอดจักโมงเนาะคือสิอยู่กันเฮาแต่ละปีนี่บ่ได้อยู่ได้
อืม
ไปล่างบาดนี้
ฮอดแต่เป็ด
จนฮอดเขาดาวพุ่นเลยเนาะ
เออมันหนาวเด้ปีนี้มันบ่หนาวอยู่แล้วปีนี้
อืม
แช่ให้
หน้าสิแจ้งอยู่
นะพอมันจับตรงเดือมา
ทางโรงงานเพิ่นพักให้จักมื้อ
ผักค่ะบ่ผักให้ประมาณสี่ห้ามื้อผักแต่วันเฮาไป
แม่น อืม
เฮ็ดเวียกกะฮอดวันที่ยี่สิบเก้าเฮานะผักกำลังหมู่ ผักประมาณ
ยี่สิบเก้า
สามสิบ สามสิบเอ็ด หนึ่ง สอง สามวันที่สี่ไปเวียก ผักสี่ห้าห้ามื้อเฮานั้นได้ผักห้ามื้อ
มื้อนี้ก็ สามสิบเอ็ดเนาะคันสิเว้าก็ได้
แม่น
ในเวลาพักผ่อนหลายมื้อเติบเนาะ
ให้ผักแน่
อืม
ปกติก็บ่ค่อยมีมื้อผักนะหมู่อยู่มีแต่มื้อนี้แหละมีแต่ปีใหม่นี่แหละได้ผัก
พอดีบ่เอ็นมาเนาะเห็นเพิ่นล้างผักอยู่ก็
พอดีแหละมื้อแลง
พอดีแบบถ่ายเลยเนาะ
กินกันมื้อแลง
อืม
บ่ได้ไปไสติ
บ่ได้ไปไส คนบ่มีเวียกได้บ่เห็นนี่
มาลง ไปละเลยเนาะเลาะถึงหากันมาได้ไสซะ
แม่น หาก็มาแต่เลาะถ่ายคลิป
เออ มาแหละเลาะถ่ายคลิปแล้วก็แวะเอาพี่เลย
แม่น
คือว่าแล้วมื้อแลงเฮากินน้ำกันอยู่แล้วว่ามื้อแลง
อืม
มียังกินกินข้าวกินปุ้นกินอันนี้แหละ ไปตลาดนะมื้อเว้นนี่ก็ไปกับเขาน้าสาวฮะ ช่วยกันมาลุงพุ่งพั่วอยู่ เขาอ๋อบ่ได้มีแต่สุภาพได้ไปซื้อมาเว้นค่ะมีบักหลายคนนะ
หลายบ่
ผู้ใดก็ โอ้ยรถหาจนบ่ได้มีบ่อนไว้พักหญ้าให้ได้กินผู้ใดก็สิกินแมลงนี่เด้มันอึดยาก
อืม สไลด์นั่งรถอิหยังไปฮะ
มื้อเช้าเนี่ยบ่
แม่น
ขี่รถอันนั้น ขี่รถอันสายทางไปคันที่ขี่รถจักรกะ มันยากเด้มันชื่อมาลูกผู้พัวนะ
หลายอย่างเนาะเขาว่ากันเนาะ
เออไปลัดเขาแปดโมงแล้วก็ขี่รถใหญ่ไปรถอันสายทางไปแล้วก็
อื ม
ไปน้ำเขา ไปกลับกะบ่แพงดอก คนละเท่าไหร่วะคนละสามพันไปกลับนะ
ห้าพันก็ถือว่าบ่แพงปานใดนะ
บ่แพงปานใด
ถ้าเป็นเงินไทยจักบาทสิบบาทบ่เนาะ
สิบบาทประมาณนี้ฮอดบ่
ประมาณนี้แหละเนาะ
ฮอดบ่ฮอดเนาะประมาณนั้นแหละเนาะ
อันนี้ก็เป็นผักที่ซื้อมาจากตลาด
ผักซื้อมาจากตลาด ปลูกเองยังไม่ได้เป็นหากระใบหากระซันนี่
อืม
ฮัก
จักพันอันนี้ผักอันนี้
ผักนี่บ่มัดหนึ่งห้าพันบ่แม่นเราซื้อสามสามสิบพันบ่อันนี้
แม่น อืม
สามพันประมาณนั้นแหละ สองสามมัดสามพัน
ผักสลัดเนาะ เอฟซีก็น่าจะฮู้
ไกลมากเขาเห็นว่าเขากินแถวแคมทาง
บ่อึด
ป้าเนาะเฮือนใดกะ
หลายอยู่เสียงแซวๆแม่น
แถวชิโนเฮงกะเต็กเนาะเขาเสาเต็นมาเลยเนาะเขาไกลไปมื้อนี้เขาเห็นเขากินหลายนะ เขาเมื่อคืนนี่หาจักอยู่ไสเปิดตู้นะเขานอนนะเขาเปิดตั้งแต่มื้อตอนเว้นแบบนี้แหละจนมื้ออื่นเช้าหายังบ่ได้ปิดอยู่เลยเดี๋ยวนี้เห็นเจ้ากายมาได้ยินไปเสียงตู้ค่ะเขาเปิดแคมทางค่ะเด้เออ
สุดทางเลย
เป็นตะม่วนเนาะอยู่ไสกะคือว่าแล้วมันมันบ่ได้หนาวค่ะนะ
อากาศก็พอดีอยู่
อืมอากาศมันพอดีอยู่สำนี้หาอยู่ได้อยู่ดอกคันหนาวคือแต่ละปียังโอ้ยบ่เห็นหนาวดอกแต่เราปีกายนี่มันหนาวเด้ปีกายนี่เนาะหนาวแล้วก็เฮาน่ะกินอยู่จังไสวะกินแล้วแล้วเฮาก็ลักมานอน <laughs> ลักมานอนเซยบ่ไหวว่าเฮาหนาวกินบ่ได้คันบ่หนาวนี่อยู่ได้อยู่แจ้งกะพออยู่อยู่ดอก
<laughs> อื ม ซื้อปลาอิหยังมาปิ้งบ่นี่
ซื้อเออสุภาพซื้ออันซื้อปลานิลมา
อืม ย่างแล้วเรียบร้อยบ่
ยังเด้ใส่อยู่เทิงผู้ยังบ่ทันได้อันเผาว่าสิเผานี่ได้เด้นี่สมอนเราดังไผ่ซะนี่แล้วก็เฮากำลังพักแล้วจังหน่อยกับเผาค่ำจังหน่อยก็สินึ่งลูกซีนเขาว่าเขาเฮ็ดเมียงสุภาพซื้อใบเมียงมาห่อ
ก็ได้
หากยังบ่ทันได้เฮ็ดดอกเขาค่ำจังหน่อยเราว่ามันจะเป็นตากินแล้วอะ
เฮ็ดแล้วเราก็กินเลยเนาะอืม
เออเฮ็ดแล้วเราก็กินเลยมันจะแซ่บคันมันบ่นั่นมันก็บ่แซ่บเฮาเฮ็ดไว้นะมันสิมันสิเป็นจังไดวะเฮานึ่งไว้ลูกซีนเนาะมันก็สิบ่แซ่บปานใด
มันก็สิเหนียวๆเนาะ
อืมมันสิแบบ
อืม
บ่ว่าคักปานใดป้าต้องกัน
โบนี่ซื้อมาได้น่ะ
ใช่ <laughs> ไปลักเอาของหลานมาได้เนี่ย
โบราณบ่ อื ม
หลานว่าอ้าวใส่ว่ะอันก็สิเอามาได้นะน้าสาวเพิ่นซื้อสุดมาให้คนละสุด
ชุดหยังเพิ่นว่าหยัง
สุด สุดอันใส่คริสต์มาสอันนี้สุดแดงๆ
สุกจักชุดอิหยังเนาะบ่แม่นก็บ่ฮู้เนาะแต่ก็ได้ยินอยู่
เออสุดแดงๆแล้วก็มีหมวกของสุเพิ่นฮะแล้วก็เอาเนี้ยมาให้เอื้อยอันนี้ฮะเพิ่นก็ใส่ตัวนั้นว่ามื้อแลงเพิ่นเอาสุเพิ่นจะสิใส่ซองให้น้องสุเพิ่นซื้อคนละสุด เบิ่งข้างหลังเพิ่นก็เปิดตึมๆตึมๆอยู่เขาหากระปิดเด้ฮะนี่เขายังเปิดนี่ก็เปิด
อืมเพิ่นกินเบียร์แล้วเนาะ
อืมเขากินเบียร์กินนี่เขา
คันว่าก็ปีใหม่ของเพิ่นเนาะ
คือว่าอะไรปีหนึ่งมื้อเทื่อเดียวเนาะผู้ใดก็มาโฮมกันก็กินนำกันก็ม่วนเลย ไปได้บัดนี้ <laughs> ไปต่อได้
มา
ปลายังไม่ได้เผาจะเอาผักขึ้นไปเทิงแล้วก็จะเอาปลาลงมาแหละ
อืม
โอ้ตาย
นี่บ่เมนูจะเฮ็ดกินแมลงนี่
อันนี้แหละเช็ดเมี่ยง
อืม เขาเอิ้นว่าหยังอันนี้
อันนี้ค่ะบ่เขาอันอุ้ยตายมันเขาตัด
แม่น
เขาเอิ้นเสียจังไดสิเฮ็ดห่อเมี่ยง ห่อเมี่ยงก็คือมันจะมีใบใบเมี่ยงที่เราไปซื้อเอาอยู่เซโนมื้อนี้แหละ เคยเห็นบ่เป็นเป็นแผ่นมนๆค่ะเดี๋ยวจะ
อันใช่มาเบี่ยงอันนี้
เอออันนี้แหละ อันนี้เฮาซอยอันนี้ที่ให้น้าสาวเฮาหนึ่ง
อืม
นี่ใบเมี่ยงเขาไปซื้อมาเพนนี่ ถุงหนึ่งสิบสองพันมีอยู่หลายแผ่นเติบอยู่ได้ มันจะมีสองแบบได้อันเฮาเฮ็ดเมี่ยงค่ะ แต่ว่า อันนี้มันจะเป็นเฮาอยากแบบนี้ค่ะเด้เฮาก็เลยเอาตัวนี้มาเฮ็ด มันจะมีเมี่ยงอันนี้แล้วก็มันเป็นเมี่ยงโคนตัวนั้นมันจะมีอีหยังเนาะ มีผักหลายอย่างมีมะเขือมะแข้งประมาณนี้แหละก็บ่จื้อปานใดบ่ได้เฮ็ดแต่โดนๆหาก็มาเฮ็ดอีกเทื่อนึง
อืม สิเป็นอุปกรณ์นี่เนาะนี่
สิใส่อันนี้ ใส่ลูกชิ้นใส่ย่อแล้วก็ใส่ผักนี่ แล้วก็เฮาสิใส่ปลานำผู้ได้ปลาเฮาซื้อมาน่ะ มีแต่ตัวใหญ่ๆได้จักโลสี่สี่โลครึ่งพุ่นนั่นน่ะ
ปลานิลเนาะ
อืมสี่โลครึ่งปลานิลน่ะ
อืม แต่อันนี้ฮะห่อเมี่ยงนี่เนาะอยู่ฝั่งไทยบ่ฮู้ว่าเพิ่นเอิ้นหยังบ่าวแอนก็ยังบ่แน่ใจเนาะ
จังว่าเพิ่นเอิ้นคือเฮาบ่
อาจสิมีหรือบ่หรือบ่ก็ยังบ่จักเพราะว่าอันนี้ฮะเพิ่นนำเข้ามาจาก ประเทศเวียดบ่นี่เนาะน่าจะเป็นของเวียดนั่นแหละ
ไอ้ <laughs> มีแต่ภาษาเนาะเฮาก็บ่จัก แต่ว่าคันเฮาสิเฮ็ดนี่ฮะบ่แม่นสิห่อแล้วใดเฮาสิไปเอาน้ำใส่ถ้วยมาแล้วเฮาสิจุ่มน้ำแล้วก็ลูบหน่อยหนึ่ง
เสร็จเนาะ
เออลูบให้มันทั่ว
ถ้าจุ่มลายมันก็สิแล้ว
แม่นจุ่มหลายมันสิแล้วแล้วมันก็สิขาดอันนี้ค่ะ
อืม
แล้วเฮาก็จังห่อมันได้ อันที่จริงก็ และ <laughs> มีหน้าที่ซอยซะก่อนหาผู้เฮ็ดแท้ๆก็อยู่เทิงพู้นแหละเฮาก็เฮ็ดนำอยู่
เอฟซี บ่าวแอนสิฮู้บ่ว่าห่อเมี่ยงแปลว่าหยังเนาะอืมบ่าวแอนก็บ่ฮู้ว่าสิอธิบายแบบใดห่อเมี่ยงนี่เนาะ
เออ
บ่าวแอนคิดว่าเพิ่นน่าจะบ่ฮู้
แล้วแหละ
ห่อเมี่ยงนี่เนาะ
เฮาก็ บ่ได้เฮ็ดแต่โดนแล้วได้นี่ค่ะ แต่โดนแต่อีแม่เฮ็ดให้กินแต่ยังน้อยผมหาจื้อได้แล้วแต่มาทีแรกว่าสิกินอันนั้นว่าแต่ว่าอยากตัวนี้เราก็เฮ็ดตัวนี้ก่อนก็ที่แหละกันเว้ากัน
ตามงานบุญอีหยังเพิ่นก็ขายได้ห่อเมี่ยง
ขายเออเพิ่นขายเพิ่นเฮ็ดเป็นห่อเป็นห่อ แล้วก็ใส่ถุงยางแล้วก็ไปเลาะขายเลาะแถวกลางบ้านก็มีมื้อเช้านี่ก็เห็นอันแม่ตุ้ยอันนั้นเรามาเลาะขายอยู่ เขาเฮ็ดแล้วก็เขาไปเลาะขายตามกลางบ้านหั้นเด้เขาขี่ใส่รถจักรไปหั้นเด้มาลงคุ้งครัวได้เขาก็
อ๋อ ห่อละพันสองพันเนาะ
อืม
อืม
หลาย ทางมื้อเช้านี่ไปตัดสะอ่อนได้เมื่อไผเมื่อมันหิววันนี้แล้วเนาะสมอนเนาะมาลงคุ้งครัวเนาะ มีแต่คนเสียเมื่อกินเลี้ยงแมลงหว่าปีใหม่ไผกะ ปีหนึ่งมีเทื่อเดียวผู้ใดก็ได้เฮ็ดกินว่ะ
แม่น และมื้อนี้ก็เป็นมื้อสันวันดีได้เหมือนกันนะปีใหม่เนาะ
เออแม่น
แล้วก็เนื่องในโอกาสดีนะพี่น้องเพื่อจะเห็นชาวไร่ อื
<laughs>
ม
เพื่อสิเห็นเนาะแม่นง่ายโอ้พระ
แม่น บ่าวแอนถ่ายคลิปเพิ่นตั้งแต่
โอ้แต่
ตั้งแต่เฮิงปานใดเนาะตั้งแต่เป็นเดือนเลยเนาะเป็นเดือนสองเดือนแหละ
แต่โดนๆเป็นเดือนเดือนนะพูนเออแต่เฮาบ่ได้ค่อยอยู่เฮือน
เพราะว่าน้องเพิ่นก็บ่ค่อยว่างหั้นแหละอืม
หาก็เห็นเฮาแล้วมื้อนี้ค่ะ
พอดีเพิ่นพักปีใหม่บ่าวแอนมาแต่เวียกพอดีปุ๊บปั๊บมาเห็นเพิ่น
อืมเฮาพักปีใหม่
เอาแบบว่า
บ่ได้ฮู้แล้วเพิ่นสิมาได้มื้อนี้ได้ปกติบ่ค่อยเห็นเจ้ามาเด้เจ้าบ่ได้มาเนาะเจ้าอยู่บ้านเนาะไปอัดคลิปเด้
อืม แม่น ปกติก็มีตั้งแต่ว่าเมื่ออยู่พุ่น
อืมจักสิเห็นจังได๋แล้วเฮาก็โอ๊ยตายเห็นเหียจังไปกาแต่เช้าๆมาก็ดึกคนในเฮือนนี่ก็ยังบ่ได้ค่อยเห็นนะเพราะนางบ่ดีนะจะไปเวียกไปคุมื้อ
อืม ก็เลยมีโอกาสมาเห็นเพิ่นก็เลยสิมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งเพิ่นก็ถามไถ่เข้ามาหลายเนาะว่าอยากเห็นสาวไล
บ่เห็นกันแตะดนแล้วบ่
อืมแม่นเพิ่นอยากเห็นแต่ดน
ยังจื้อหน้ากันอยู่ติ
อืม
ว่าเป็นคือเก่าได้ คันบ่เป็นก็เก่าอีกเนาะบ่แอน
เพิ่นก็น่าจะเจอเนาะอืมแม่น เอฟ ซี เพิ่นมักคนแบบนี้เพิ่นเว้าหา
ว่าเป็นบ่
เว้าเป็นเว้าธรรมชาติเพิ่นว่า
ถามแน่เฮาก็เว้านี่นะเฮาก็เฮาบ่ได้ขี้คุย
อืม เพิ่นว่าเพิ่นมักแบบบ่เป็นตัวของตัวเอง
โอ้เสียงตู้กำลังตึม
เพิ่นฮะ อืม
คันมีเสียงตู้กะทางหลัง
แม่นก็ขอโทษขออภัยนำเนาะ
เขาเปิดตู้เขาส่งเลี้ยง อืม
เพราะว่าเพิ่นกินปีใหม่นี่แหละทุกคนก็น่าจะเข้าใจ
นี่เขาหากระมอนลงได้อืมตอนที่เจ้าทันนี่มานะตู้แล้วเขาเปิดบังดังอู้ทางหลังคุณก็เปิดนี่ก็เปิดคันตะกี้นะคันเฮือนหลังนี้เขาอยู่ฮะเขาฮ้องเพลงนํเปิดแล้วก็ฮ้องสดทางเขาแหละจุมเฮาก็มีไม้ได้อืม
อืม อืมแจมาห้องปีใหม่บ่นี่ฮะ
เอ้ยสิให้นะเคยฮ้องนั่น
อืม อืม
ไปได้ไปกี้ไปได้นั่นหาก็ว่าจุดความมากินเจ้า อันก็มีเสียงตู้รบกวนแหน่จักหน่อยหั่นแหละเนาะทุกคนเพราะว่าเพิ่นกินปีใหม่หั่นน่ะปีหนึ่งมีเทื่อเดียวก็เฮาก็สิสไลด์หาสิหยุดคลิปเพียงส่ำนี้เนาะให้บ่แอนเพิ่นหยุดนั่นแหละถ่ายก็เออมื้อหน้ามื้อในก็จะมาพ้อกับเฮาใหม่
อืม อืม มื้อหน้ามื้อในพู้นแหละ บางทีมีโอกาสก็สิมาอัปเดตทางน้องเพิ่นเนาะเพราะว่า
เออสิมาอัปเดตใหม่เพราะว่า
เสียงตู้รบกวนแหละ
เสียงตู้มันสิรบกวนซุมเจ้าหั่น
ย้านมันผิดลิขสิทธิ์ของเพิ่นเนาะอืมมื้อหน้ามื้อในจั่งพ้อกันใหม่เนาะสาวไล
อืม แล้วก็ยัน ยันบ่ได้ยินเสียงเฮาแน่เออสบายดีทุกคน
อ่าสบายดี